วันนี้เราเดินทางมาที่บุราสิริ ราชพฤกษ์สามสี่ห้า การเดินทางเราเริ่มจากถนนราชพฤกษ์วิ่งตรงมุ่งหน้ามาทางถนนสะพานนนทบุรี บางบัวทอง หรือว่าถนน สามสี่ห้า ขับตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ที่ตั้งของโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือก่อนถึงแยกเข้าถนนสะพานนนทบุรี บางบัวทอง สามสี่ห้า ให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนซอยขุนมหาดไทย วิ่งตรงมาจะเจอสามแยกให้เลี้ยวขวา วิ่งตรงเข้าเส้นทางประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะเห็นซุ้มทางเข้าโครงการทางด้านซ้ายมือสังเกตง่ายๆชัดเจนค่ะ ถนนภายในโครงการเป็นถนนวิ่งสวนทางกัน โดยจะมีแนวถนนสายหลักกว้างอยู่ที่ สิบหก เมตร แล้วก็แยกไปยังซอยย่อยๆ กว้างอยู่ที่ สิบสอง เมตร บุราสิริ ราชพฤกษ์ สามสี่ห้า มีทั้งหมด สามร้อยสามสิบเก้า ยูนิต แบบบ้านภายในโครงการจะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มีทั้งหมด ห้า แบบตามพื้นที่ใช้สอย แล้วก็แปลงที่ดินมีมาตรฐานตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวา สำหรับบ้านหลังที่เราจะพามาดูนี้นะคะ อยู่บนเนื้อที่ แปดสิบจุดหก ตารางวา แล้วก็เป็นหลังมุมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับก้อย My Property Pro ที่หมู่บ้านบุราสิริ ราชพฤกษ์ สามสี่ห้า นะคะ สำหรับวันนี้ก้อยพาทุกท่านมาชมบ้านสวยอีกหลังหนึ่งนะคะ อยู่ในโครงการนี้อยู่ในซอย สี่ทับสี่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมที่มีเนื้อที่มากถึง แปดสิบจุดหก ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และก็มีห้องแม่บ้านรวมถึงห้องน้ำแยกต่างหากนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศด้านในกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ เชิญค่ะ บ้านหลังที่เราพามาดูวันนี้เป็นแบบบ้านแก้วเจ้าจอม มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน เมื่อเราเข้ามาในบริเวณหน้าบ้าน ด้านหน้าจะเป็นพื้นที่สำหรับจอดรถทั้งหมด สอง คัน เป็นที่จอดรถในร่มประตูทางเข้าหน้าบ้านจะมีทางเข้าหลักสองทาง จากทางที่จอดรถและก็จากด้านหน้าสุดของตัวบ้าน ทางเข้าหลักจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ สามจุดเก้า เมตรค่ะ บ้านหลังนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเป็นบ้านหลังมุม ทำให้มีพื้นที่บริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะ เดิมทีเจ้าของบ้านใช้เป็นที่จอดรถ ตรงนี้สามารถจอดรถได้มากถึง แปด คันเลยทีเดียวค่ะหรือเราจะดัดแปลงทำเป็นสวนบริเวณพื้นที่นั่งเล่น หรือต่อเติมเป็นบ้านหลังเล็กๆอีกหลังหนึ่งก็ยังได้ค่ะ ตรงนี้นะคะเจ้าของเดิมทำการมุงหลังคาโรงจอดรถไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราเข้าไปในบริเวณของตัวบ้านก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนรับแขก หรือว่าห้องนั่งเล่นของชั้นล่าง ตรงนี้นะคะ พื้นที่ห้องรับแขกจะเชื่อมต่อไปยังโซนรับประทานอาหาร ในส่วนนี้จะมี built-in ของชั้นวางทีวีให้ติดผ้าม่านไว้ให้ทั้งหลังนะคะ มุมตรงนี้จะเป็นครัวเปิดที่มี pantry ที่เป็น built-in ขนาดพื้นที่ครัวในส่วนนี้จะจัดมาเพียงพอต่อการใช้งาน มีพื้นที่ให้ยืนเตรียมอาหารขนาด สองจุดสี่ คูณ สามจุดสี่ เมตร โดยชุดครัวจะเป็น built-in ที่เห็นตามรูปนี้เลยนะคะ แล้วก็แบ่งช่องสำหรับเก็บของได้หลายระดับ ให้เลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยค่ะ ถัดเข้ามาตรงกลางด้านหน้าของตัวบ้านก็จะจัดเป็นห้องนอนชั้นล่างไว้สำหรับจัดไว้เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุได้ หรือว่าจะจัดเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ มีแอร์ให้ด้วยหนึ่งตัว ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน แล้วก็มีมู่ลี่ให้ค่ะ ออกมาจากบริเวณห้องนอนชั้นหนึ่ง ถัดมาก็จะเป็นบันไดทางขึ้นเพื่อขึ้นไปชั้นสองของตัวบ้าน ใต้บันไดออกแบบให้มีพื้นที่สำหรับเก็บของได้ ถัดมาจะเป็นห้องน้ำชั้นล่าง มีการแบ่งส่วนเปียกและก็ส่วนแห้งไว้เป็นสัดส่วน ภายในห้องน้ำก็จะปูกระเบื้องเซรามิกสีครีมขนาด สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตร ในส่วนของผนังกรุเป็นผนังกระเบื้องเซรามิกสีขาว พร้อมติดไฟดาวไลท์ไว้ให้ค่ะ ในส่วนนี้จะมีชุดอ่างล้างหน้าพร้อมกระจกบานใหญ่ เหนือขอบอ่างก็จะมีพื้นที่สำหรับวางข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ตัวขอบกว้างประมาณ สิบเอ็ด เซนติเมตร ทีนี้เราจะเข้าไปยังบริเวณส่วนของในตัวบ้านนะคะ จัดเป็นพื้นที่แพนทรีสำหรับจัดเตรียมอาหาร เข้ามาที่ส่วนครัวปิดด้านใน ถัดจากแพนทรีด้านหน้า พื้นครัวจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร เหมาะกับการใช้งานสามารถถูทำความสะอาดได้ง่าย จัดครัวเป็นรูปตัว แอล ใช้พื้นที่ทั้งสองด้านของผนังเลยค่ะ สำหรับ built-in ครัวจะมีชั้นวางของทั้งบนล่าง และก็ลิ้นชักของชุดครัวออกแบบให้สามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้หลากหลาย ขนาดตามการใช้งาน มีหน้าบานเปิดปิดให้เรียบร้อย นอกจากมีฮูดดูดควันให้ก็ยังให้ชุดอ่างล้างจานที่เป็นสี่เหลี่ยมขนาดกลางหนึ่งช่อง ด้านข้างมีพื้นที่สำหรับจัดเตรียมอาหารเป็นท็อปครัวหินแกรนิต เหมาะสำหรับปรุงอาหารและก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ ตรงกันข้ามกับชุดครัวจะทำเป็นพื้นที่สำหรับตั้งเครื่องซักผ้า โดยทางโครงการจะต่อท่อน้ำและก็ติดตั้งปลั๊กไฟไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เดินมาทางด้านหลังจะเป็นทางไปในส่วนของห้องแม่บ้าน และก็ห้องน้ำแม่บ้าน มุมสุดของพื้นที่ตัวบ้านจะตั้งแท้งน้ำและก็เครื่องปั๊มน้ำไว้ให้ ถัดเข้ามาทางด้านหลังของตัวบ้านจะเป็นส่วนของเมดและก็ back of house ทั้งหมดจะแบ่งส่วนของห้องนอน หนึ่งห้องนอน และก็หนึ่งห้องน้ำสำหรับแม่บ้านต่างหาก ทีนี้เราจะกลับเข้าไปในบริเวณของตัวบ้านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปดูบริเวณพื้นที่ชั้นสองกันค่ะ มากันที่บันไดทางขึ้นชั้นสอง โครงสร้างบันไดจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก บันไดมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตร พื้นบันไดและก็ลูกนอนเป็นไม้สำเร็จรูปทาสี ลูกตั้งจะสูงอยู่ประมาณ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร ลูกนอนกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ราวบันไดจะเป็นเหล็กพร้อมกับมือจับด้านบน ซึ่งสูงประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ เมื่อเดินขึ้นมาบนบันไดชั้นสอง ตัวบ้านจะเจอกับโถงทางเดินเพื่อแยกไปยังห้องต่างๆ โดยชั้นนี้จะมีห้องนอนทั้งหมด สาม ห้องนอน พื้นที่บนชั้นสองจะปูด้วยพื้นไม้ลามิเนตทั้งหมด แล้วก็ความสูงจากพื้นถึงฝ้าจะสูงอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด เมตรค่ะ พื้นที่ตรงนี้จะจัดเป็น Family Area สำหรับนั่งพักผ่อนและก็จัดเป็นพื้นที่ทำงาน บนชั้นสองมีหน้าต่างบานเปิดให้หนึ่งตำแหน่ง ทำให้พื้นที่ตรงนี้ไม่มืดและก็ไม่อึดอัดค่ะ ที่ผนังตรงนี้นะคะจะติดตั้งชุดสัญญาณกันขโมยไว้ มากันที่ห้องนอนเล็กห้องแรกกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนี้จะมีขนาดเล็กกว่าห้องนอนใหญ่พอสมควร แต่ก็ไม่อึดอัด สามารถจะตั้งเตียงประมาณ ห้า ฟุตได้แบบสบายๆ โดยยังมีพื้นที่รอบเตียง ทีนี้ก็มาถึงอีกห้องนอนหนึ่ง ห้องนี้จะมีขนาดใกล้เคียงกับห้องนอนเล็กห้องแรก แต่ตำแหน่งของห้องจะอยู่ด้านในของตัวบ้าน พื้นที่ภายในห้องสามารถจัดพื้นที่สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ ในห้องนอนทุกห้องรวมถึงห้องโถงจะมีการติดตั้งแอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีการติดตั้งผ้าม่านไว้ให้ด้วย ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำชั้นสอง ซึ่งจะแบ่งให้ใช้งานร่วมกันระหว่างห้องนอนเล็กทั้งสองห้อง ภายในก็จะมีการแบ่งส่วนเปียกและก็ส่วนแห้งไว้ พื้นภายในห้องน้ำจะปูกระเบื้องเซรามิกสีครีม ส่วนผนังก็จะกรุกระเบื้องเซรามิกสีขาว แล้วก็มีการติดตั้งดาวไลท์ให้ เหมือนกันกับห้องน้ำในส่วนของชั้นล่างนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือชุดอ่างล้างหน้าพร้อมกระจกบานใหญ่ ขอบอ่างก็จะมีพื้นที่สำหรับวางข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ตัวขอบจะกว้างประมาณ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ชุดอ่างล้างหน้าและก็อุปกรณ์จะเป็นของ American Standard ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูบริเวณของห้องนอนใหญ่กันค่ะ จัดพื้นที่ภายในกว้าง สามารถที่จะวางเตียงขนาดใหญ่ king size ได้ มีพื้นที่เหลือรอบทางเดินได้สะดวก ตำแหน่งของห้องนอนจะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้าน มีหน้าต่างและก็ประตูกระจกตัดแสง สามารถเปิดไปยังระเบียงบริเวณหน้าบ้านได้ แล้วก็เปิดรับแสงธรรมชาติเห็นวิวจากภายนอกเป็นแบบมุมกว้าง มีความสูงจากพื้นถึงฝ้าอยู่ประมาณที่ สองจุดเจ็ด เมตร ห้องจึงดูโปร่งและก็ไม่อึดอัดค่ะ และนี่ก็เป็นวิวบริเวณหน้าบ้านนะคะ สำหรับพื้นระเบียงจะมีขนาดอยู่ประมาณ สี่คูณ หนึ่งจุดสองห้า เมตร พื้นจะปูด้วยกระเบื้องเซรามิกและก็กรวดล้าง แล้วก็มีที่นั่งริมระเบียงพร้อมราวระเบียงเป็นอลูมิเนียม แล้วก็มีกระจกเทมเปอร์ ฝ้าเพดานส่วนระเบียงจะเป็นส่วนใต้หลังคา พร้อมทั้งติดไฟดาวไลท์ให้ด้วยค่ะ ในห้องนอนใหญ่นี้นะคะจะมี built-in แล้วก็เป็นชั้นวางทีวีให้ด้วย พร้อมทั้งมีแอร์ให้หนึ่งตัว มาที่ส่วนของ Walk-in Closet ของห้องนอนใหญ่ จะเชื่อมต่อไปยังบริเวณของห้องน้ำได้ค่ะ สำหรับตู้เสื้อผ้าตรงนี้จะทำเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ แล้วก็ติดตั้งบานกระจกไว้ ในฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำของห้องนอนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบริเวณของห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำของห้องนอนใหญ่จัดพื้นที่ภายในแบ่งเป็นส่วนเปียกส่วนแห้งให้เป็นสัดส่วนแล้วก็พื้นกรุด้วยผนังเซรามิก พื้นห้องน้ำจะลดระดับลงไปประมาณ หก เซนติเมตร มีบานหน้าต่างที่เป็นบานกระทุ้งให้หนึ่งตำแหน่ง ทำให้ระบายอากาศได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ โครงการบุราสิริ ราชพฤกษ์สามสี่ห้า อยู่ในซอยขุนมหาดไทยแยกออกมาจากถนนหลักอย่างราชพฤกษ์ ใกล้กับทางแยกเข้าสู่ถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทอง หรือที่เรียกว่าถนน สามสี่ห้า โดยตำแหน่งของโครงการจะได้ประโยชน์จากถนนชัยพฤกษ์ตัดใหม่ เราสามารถที่จะเดินทางไปยังบางกรวยไทรน้อย และก็กาญจนาภิเษกได้ง่ายกว่าเดิม ทำเลของโครงการจะจัดอยู่ในย่านชานเมืองนนทบุรีและก็ปทุมธานี จะอยู่ในจุดที่สามารถเชื่อมต่อไปยังจุดสำคัญในละแวกนี้ประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลเมตรค่อนข้างได้สะดวก ไม่ว่าจะเป็นรัตนาธิเบศร์หรือว่าห้าแยกปากเกร็ด บางคูวัด กาญจนาภิเษก และก็ปทุมธานี บริเวณนี้นะคะ รถจะไม่ติดสักเท่าไหร่ค่ะ สำหรับความอุดมสมบูรณ์ในระยะใกล้เคียงก็จะอยู่บนถนนหลักอย่างราชพฤกษ์ มีแหล่งกินแหล่งช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็น ป๊อปมาร์เก็ต เพียวเพลส แม็กแวรู โฮมโปร รวมถึงศูนย์อาหารเปิดใหม่ และก็ชิครีพับบิก ถ้าเป็นตลาดนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับตลาดสมบัติบุรี บนถนนกาญจนา และก็ตลาดบางบัวทอง บนถนนบางกรวยไทรน้อย ซึ่งเป็นเส้นหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ในระยะใกล้เคียงกับโครงการ แต่ถ้าจะไปห้าง ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ก็ต้องเป็นเซ็นทรัลเวสเกต แถวสามแยกบางใหญ่ รถก็จะติดนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นห้างขนาดใหญ่ในย่านนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ทุกท่านได้เยี่ยมชมบ้านหลังนี้แล้ว ถ้าท่านไหนนะคะกำลังมองหาบ้านที่อยู่ในโซนของราชพฤกษ์สามสี่ห้า ก้อยแนะนำบ้านหลังนี้เลยนะคะ เป็นบ้านหลังมุม มีเนื้อที่มากถึง แปดสิบจุดหก ตารางวาเลยทีเดียวค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อนัดหมายก้อยเข้ามาเยี่ยมชมบ้าน แล้วก็เข้ามาชมภายในโครงการได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ก้อยขึ้นอยู่นี้ค่ะส่วนท่านไหนต้องการฝากขายบ้านที่ดินคอนโด อสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทในเขตของกรุงเทพและก็ปริมณฑลก็ติดต่อก้อยเข้ามาได้ตามเบอร์เดียวกันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามก้อย My Property Pro ด้วยนะคะ มาดูกันว่าครั้งต่อไปก้อยจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมทรัพย์สวยๆที่ไหนอีกนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ